กับสบายดีพี่น้องกับสบายดีพี่น้อง เอฟ ซี ทุกท่านเบิร์ดสุหมองสุบอน วันนี้มาพบมาพอกระซ่องแม่คิงคำบ้านนา อืมต้นอันนี้พี่น้องแม่คิงคำปลูกนี่นะบ้านต้น ดอกไม้พี่น้อง ทนเลยพี่น้องนี่เอามาปลูกไปก่อนเป็นดอกออกมางามงาม มันสิแห้งเหี่ยวไปเลย โมได้โฮดนะพี่น้อง ลมหนาว มาเยือน วันนี้ยังไม่ได้ไปทางใดพี่น้อง มาคงสิลงมัดเขา เห็ดกับข้าวพี่น้องถ้าแม่ต้มกรบป่น หมูมากับสิลายเนี่ยพี่น้อง ถ้าแม่ต้มกบป่น กบเมื่อคืนนี่ที่ไปสอนกับบ่าวใจพี่น้อง บ่าวลุยเพราะว่าย่านงูจะสิเป็นลมมาสั่น
ต้มกบ ต้มกบป่น
จะสำคัญเลย
ใส่เรียบร้อย มันจะใส่น้ำไม่สด
ป่นแล้วก็ลงมัดเขาพี่น้อง
มันใส่น้ำไม่สด นี่จะบวกข้าวน้ำไม่สด
จะปวดท้องพี่น้องเลยไม่กินข้าวไงเลย
กินกับกินน้ำไม่สดกับกระเพาะปวด
แล้วก็มีกุ้งสิขัวกุ้งเมื่อคืนนี่สอนมากกับบริเหตุกินซ้ำดอกพี่น้อง บ่ทันละเหตุกินซ้ำ แม่แม่นขั้นบักนาวบ่แม่คือซีนั่นนี่
เรียกแล้วโอ้ยกุ้งใส่ตู้มันก็แน่นั่นแหละ
วะ
กุ้งน้องมันขาว
อืม
กุ้งหวยมันจังดำ
กุ้ง ก็ใส่มังนวดแล้วแม่
คนนะพี่น้อง
คนกบ
โคกเล็กหน่อยนี่พี่น้อง แต่ยังน้อยๆพอได้ไหมเนาะพี่พี่น้องเอ้ย
รุ่นแรกว่า
อืมแต่แม่เฒ่าคิงคำยัง
ยังน้อย
อายุน้อยๆ
รุ่นยังก็แม่เบิ่งเบิ่ง รุ่นแบบว่า
กับ
บ่
กับบ่แม่นอันสิซื้อเองได้พี่น้อง
รุ่นแต่สมัยสงครามบ่
อ้าว อืมอ้าวเป็นทหาร อ้าวพอ พอลือ
นี่เราหายบ่
เพิ่นเป็นทหารแล้วก็โม่นเพิ่นได้เพิ่นให้เพิ่นซื้อให้แต่ ยังอายุสิบ สิบเอ็ดสิบสองปียังจือบ่ลืม เพิ่นซื้อให้
อันนี้อยู่จักปีเลยทำแม่
หาสิบสามหาสิบสี่แล้วพี่น้อง
ซื้อยังแม่
นี่หกหน่วยนี่
ครับสบายดีเด้อพี่น้องกินข้าวเช้าพี่น้องจ้า ป่นกบป่นกบเนี่ยม เนี่ยมึงนะตัวเองจะเห็นความใส กบเทียน
มาก็ใจห้ามใจแท้
<laughs> มันจะไม่เปลือง เมื่อคืนเนี่ยกบที่บาแหลน
มากินข้าวพี่น้อง
พากัน นี่น้องอยู่วะ รอยักษ์ว่ายันงู
คนตัวบักใหญ่ย่านงูพี่น้อง
งูตัวใหญ่จ้ะ
ใหญ่เจองู เบา
ขวามบ่
เบาแลวิ่งกลางแม่น้ำ เฮ็ดได้จังไหน
แลน
เดินตั้งแต่พ่อคือ เบิ่มเบิ่มเบิ่ม โอ้ยว่า ถ้าแม่นยามเว้นเนี่ย จับงูแล้วชีวีลงไปใส่มันจริงเนี่ยแต่แข้งแกเด ว่าจะใหญ่อากาศก็ พอใจ เรื่องย่างก็ย่างขากันแหน่เลย
นี่งูจนจนจะตายวะ
เลื่อนมาพี่มายืนพี่ บอกแล้วแล้ว มาเอาทางนี่ก็บอกบอก โอ้ย ย่างครับ
ครบมาแล้วนะจ๊ะ ไม่น่าเพราะ
น้องหนุ่ม
บ่ลงไปสอนอยู่พายบ่
มาแล้ว
พายทำ
ฮะ
พายก่อนตามหน่อย
บ่แล้ว
ไม่ลง
อืม
คือไม่ลงไปมันลาย กุ้งซิว
มองไปยัง ไม่เขาเจ้ากิน มีเมนูกุ้งพี่น้อง จอนในเมื่อคืนนี่แต่เบิด เมื่อคืนนี่บ่อยากเลยบ่ได้กินเนาะ
เก็บพักไว้ทางแม่แล้ว เมื่อคืนมาสิก้อยกุ้ง
เบิ่งคนก้อยคือสิบ่อยากก็แล้วมันต้องเฮ็ดก็ยาก เบิ่งอาการมัน
หมดเจ็บท้อง
เด็กเป็นเงื้อๆงาๆ อืม อาการนี่คืออิ่มมันก็เริ่มต้องเฮ็ดต่อ
มันจะท้องกินสมปลาแก้มท้อง
นั่นแหละมันอิ่มแล้วเด้มันก็เลยแบบ เป็นเยอะๆอย่างเงี้ย ของโหดเนาะ แล้วต้องให้ ดูอาการรู้
เจ็บท้องแล้วบ่เหรอ
แต่คนที่บ่อิ่มมันสิยากกันเฮ็ดดอก
อืมอืม บ่ค่อยมักกินไปได้กุ้ง กุ้งปลาซิวหมักหอยอันเชอรี่เฮาบ่กิน มากินแล้วเจ็บท้องพี่น้องเลย เมื่อคืนมาหิวข้าวเราไปกินอัน สมปลา ปลาสมชุดมาแต่เมืองสวรรค์อยู่ ยังมาเจ็บท้อง อันนี้ไม่ก็ไม่อ่ะ ลุม น่าไปทงหน้าสิสิเรียกบ่อะไรไปน้องบัด ลูกยาคุณลงมาแล้วลูกบ่คุณ
รอมองบ่ได้บอกเลย
บ้อนมัดเขาเราเองนั่นแหละ
มัดแล้วบ่
อืม
บ่เลย
อ้าวสมมติว่า เขาผูกคอตาย งานแต่งงาน รวมบริมาทำจ้ะ เขาเท้าห้อง ลูกเคยประคุณนะคะ น้องห้องไม่เท้า กินข้าวใหม่เลยได้พี่น้อง ข้าวขาว
เข้าใหม่อยู่เนาะ เขาเก่า
คนครบ
เขาเก่าก็เหลือหลายอยู่แต่บ่ได้กิน
เรืออยู่เรืออยู่กับซี
เหลือ เหลือประมาณเช้า เหลือประมาณเช้าไปสอบ เลยไปฝากไว้โรงสี
เรือลายปะ
โอ้ยผักกาดพี่น้อง ผักกาดปลูกเอง
ป่นกบ ช่วงหนึ่งป่นกบดังๆ บ่เอาก้างออก
อืม แรงวัน ไม่ไม่หรอก
มันไม่รู้
แม่
โดย
สู้บ่ยากมันผมจะไปใส่
นี่จ้ะ
อยู่นี่นอกบนละ
โอ้ย โอ้ยแม่ มันไม่รู้ เสืออักและเสืออะไร
ตักอะ
มากค่ะ สวัสดีปลาลุงและ
สบายดีป่ะลุง
เอานมเกลือต้อง
เดี๋ยวกันหนาวหนาวแห้งลงเด้อ ปอดขึ้นนะ มันหนูส่งแค่ง่ายเหรอลูก
คาลายไป
ครับผม ให้สักหน่อย
จ้า
ไม่ไงวะ
ทำยังไงแล้ว
ลมหนาวพี่น้อง
ลมหนาวแห้งเลย
หนาวหนาว
ส้มเพิ่นว่าว่าซาน คนตายมียัง
อันนี้เพื่อนปวด
มันเป็นเหยียบด้านมันก็จะเริ่มนะ
ตัวไหน
พอจะออกมา
นี่ มันเป็นตัวนก
เป็ด ไปลงอำนาจ
ก็ออกไปคือแสไว้ แสไว้
ทำกดกล้องให้แม่หน่อย ไม่ได้เพื่อน พักแล้วก็ได้ลูก
ตาม
เออ
ลาแล้วพี่น้องจ้ากินอิ่มแล้ววันนี้ เบิดบ่ เบิดพี่น้อง แซ่บแห้ง พบกันคลิปหน้าพี่น้องจ้าขอกราบคำว่าสบายดีขอขอบคุณขอบคุณ เอฟ ซี ทุกท่านนะพี่น้องเนาะ เข้ามาเบิ่งมาส้มมาติดตามช่องแม่ขิงคำบ้านนาไปเลยพี่น้องจ้ากับสบายดี